พามางมหอยแครงครับ โอ้นี่ครับหอยแครง โอ้ย โอ้มันใหญ่ป่ะเว้ย โอ้ย โอเคสวัสดีครับ ที่ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มางมหอยแครงครับ อุปกรณ์เรา เด็กปั้นไปลงงมหอยแครงหน่อย เช้า bye bye หน่อย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมางมหอยแครงครับนี่หมายเราตรงนี้ เราจะลงไปอ่ะเนี่ย ไป น้ำตื้นเนี่ย ลงเลยมา ลงสิ
ไปลงมาเลย
มาดิ มาลงมา นี่ครับเราจะใช้มืองมครับเนี่ย งมเข้าไปตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโคลนแบบนี้เนี่ย แต่ยังไม่ได้หอยนะเดี๋ยว รอชมกันครับว่าจะมีไหม หอยอะไรนี่
หอยตะกรวด
นี่จับเรือไว้ด้วยนะลากเรือมา มัดเอวเลย ไหวป่ะนะเอา ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ
โอ้ตัวเบลอเลยอะ
โอ้โห หอยแครงตัวแรกครับ ไหนได้เดียว
ไหนไอ้
<laughs> ตัวเล็ก
นี่
หมายเราครับหมาย
หอยแครงหอยแครง
หมาย
ไปงมไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย
มีมางมกันกี่ลำเนี่ยสามสี่ลำ
ๆฮะ ใช่ ญาติกันทั้งนั้นครับนี่
อุ้ยอุ้ยแม่งเลยกุ้งดีดใส่มือเจ็บที่หมาย
จับมาดิ
กำลังไม่เมื่อกี้นึกว่าท่อนไม้ไอ้ท่อนไม้อันเล็กๆอ่ะแม่ง จับหัวมันทีเดียว ดุ้งเลยเมื่อกี้
ไม่มีหรอวะตรงเนี้ยโอ้มันเกี่ยงหรอวะ หายากยังวะ
เอ้ยเจอแล้วนี่ไง
ไหนเอ้า นี่โอ
เออ้ เออตั้งแต่น้ำหน่อย นี่
หอยแครงครับ เราจะงมได้แต่ละตัว
โคตรยาก ยากเย็นมาก
เจอหอยขาว <laughs> หอยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หอยแครงเนี่ยเรียกหอยอะไรอะ
หอยอะไรนะหอยกระหลับปะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หอย
หอยไป ต้องหาหอยแครงไง
หอยแครงได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ย อะไรวะตั้งนานเพิ่งได้ตัวเดียว อะไรจะยากเย็น
เจอแล้ว เจอแล้ว
ใช่เหรอ
นี่ หอยแครงครับ
เรือค่อยเล็กอ่ะ แม่ตัวใหญ่กว่านะวุฒเฉย
กวาดไปเรื่อยๆแหม
ขิงกันอยู่นั่นแหละ
มางมหอยไม่ใช่มาขิง
เหมือนนวุฒไงตอนไปตกปลา นอนลาบไปกับพื้นได้ไหมวะ
เอาวะน่ะไอ้ดื้อน่ะ
มาแล้วครับอีกตัวครับ ตีตัวใหญ่ด้วยนะครับมาอีกแล้ว
สองตัวหมาน
มาตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ เอา
ไอ้
อีกตัวแล้วตัวที่เท่าไหร่แล้ว
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
แต่ที่
โอ้ตัวที่อะไรไม่รู้
ไอ้ดื้ออยู่ป่ะเนี่ย ไม่อยู่ไอ้ดื้อ
ไม่ไม่ ไม่อยู่แล้ว
ไม่เอาไปให้
เอ้ยมันงมเก่งเว้ย
โอ้ยเก่งปั่นเลย ฮะ
เอ้ยเจออีกแล้วเจออีกตัวแล้ว
ไหน โอ้โห
วะ โอ้ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เฮ้ยแถวนี้เนี่ย
นี
โอ้ยมีกี่ตัวแล้วเนี่ย
่ ใส่เลยใส่เลย
โอ้ยเด็กปั้น ฮะ
กำลังจะย้ายที่ก็เจอใหญ่
เจออีกแล้ว
ไหน
เอ้ย วะ
โอ้โห
วะ นี่
เฮ้ย ทำไมฝีมือจังอะ
อยู่ข้างเรือนี่เอง
เออ เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย โอ้ ตัวเล็กกว่าเว้ย โอ้ยกี่ตัวละ10 บาทแล้วเอาอุ้ยมันอยู่ข้างเรือนี่เอง ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
งมกันไปก่อน ลองดูเนี่ยลองงมข้างๆข้างๆไม้เนี่ยข้างๆไม้ไผ่อะ
นี่เจอแล้วหนึ่งตัว เท่าไหร่แล้ว นี่ เห็นป่ะ เฮ้ย กี่ตัวหนึ่ง อีกหนึ่งตัว ว้าว
ว้าวว้า
นี่มันอยู่ตรงเรือเองเนี่ย
ว
เนี่ยงมตรงเรือบีม
เนี่ยไล่มาเนี่ย
ยังอยู่ใกล้ๆเรือเลยเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วตัวใหญ่ด้วย
อุ้ย
นี่นี่
มาอุ้ย
ไงขิงมาอีกแล้วไม่ใช่หอยขิง
โอ้ นี่อยู่ใกล้ๆเรือเลยเนี่ย โอ้มันใหญ่ป่ะเว้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวใหญ่ด้วย ว้าว นี่โอ้โห อ่ะทำไปไป ตัวก็ใหญ่อ่ะที่อยู่ใกล้ๆเรือเนี่ย ยิ้มแล้ว
เขียนแล้ว ตรงนี้ห่วงอย่ามาอย่ามา
<laughs> มีห่วงด้วยเว้ย พิมเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
อย่างน้อยก็ได้เยอะกว่า
ใช่
หนูอะ
เหรอ
ขิงกันอยู่นั่นแหละสองคน
เฮ้ยตรงนี้คนเยอะเลย
เยอะจัดเยอะจัด
เอาหอยไปเก็บเอาหอยไปใส่ด้วยเลย เอาไปขิงกันหน่อย เอาไปขิงกันหน่อย ไม่ได้มางมหอยครับมาขิงไหนกี่ตัว
ขิงมีเกล็ดอ่ะไอ้ขิงมีไอ้นี่อ่ะ
กี่ตัว
ก็เดี๋ยว
ไหน นี่มาดูมาดู โอ้โห ดูด้วย หาตัวไหน <laughs> ดูด้วยโอ้โห นี่ครับ
เอาไว้
อ่ะใส่เนี่ย มา
เฮ้ยเจอแล้ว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 
อุ้ยตุ๋ม ไหน มันก็งมอยู่ตรงเรือนี่เอง
เออตัว เออ เนี่ย เห็นไหม
นี่ตัวใหญ่ๆหลายตัวแล้ว
ดูกล้องเลยนะอย่าให้กล้องมานะ เฮ้ยตรงนี้นะตรงนี้ ปาดแถวนี้พอแล้วดีไหม
ไง นี่ <laughs> ลูกหอยแครง
มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตัวเอาไม่แช่น้ำไหมเหรอไม่เป็นไรเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออเว้ยตรงนี้เยอะว่ะ นี่
เอาไปใกล้ๆกล้อง
ไหน นี่มาอีกแล้ว
แค้นไง
ไหนของจะมีได้เยอะยัง
ดึง
นู่นกูไว้นู่นแล้ว
ดึงตาเป็นขาดสามตาติดเลยอ่ะ
งมไม่เดือดอย่างเดียวตอนเนี้ย เอาไปตกไป
อืม
อะไรวะบีมได้เยอะจังวะ
ได้คนเดียวครับ
เขางงอยู่
นี่ตัวแล้วครับ โอ้ย พอได้อยู่ นี่มันนี่
ขี้เลนมันติดค้างพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวฟอีก2ตัวครับ ดูไซส์สวยๆเลย หอยแครงครับหอยแครง โอ้นี่ เห็นบ่
เออ
นี่นะ โอ้โห โอเคของงมต่อ ตรงใกล้เรือเนี่ยเยอะมากเลยนะ มาครับ เอาหอยมาส่งครับ
เอาไปส่ง
หอยมาส่งครับ หอยแครง เอาหอยมาส่งครับ ได้กี่ตัว สองตัวโอ้ยตานี้มันขิงเว้ยกี่ตัวน่ะ
6 ตัว
หนึ่งตัวโอ้ โห ไป โอ้ยตอนนี้เสร็จมันนะตัวมันขิงแล้ว
ส่งนะจ้า
เอาหอยมาส่งอีกแล้วครับ ไหน เดี๋ยว รอ เอาหอยมาส่งครับ อีกตัวครับ มาด
เยอะใช่ปะ
2 4 6 7เฮ้ยหล่น
เอ้ยหล่น ข้างขวา
ข้างขายังอยู่ โอ้นี่ครับหอยแครง เอาหอยมาส่งโอเค
ขิงกันมาขิงกันมา
เจี๊ยบ
แล้วที่ใส่ไปไหนล่ะ
มันอยู่ฝั่งนี้ใส่ กระป๋องสีชมพูไปก่อน
ฟองสีชมพู
มีถุงใส่ปะ
หอยมาส่งครับ มาส่งหอยอีก2ตัว มา เย้
เย้
โอเคครับ นี่ครับวันนี้ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากิน พามางมหอยแครงครับ กับเด็กปั้น ได้เยอะไหมนี่งมได้เยอะครับโอ้โหนี่พอได้มือหนึ่งครับหอยแครง
โอ้ยตัวเบลอเลย
อุ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ โอ้โห นี่ครับ
เราไปใกล้ๆกล้องจะได้ใหญ่ๆ
โอเคครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวู้ดดี้หาอยู่หากินเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ มากับแม่บ้านเหมือนเดิมเลยแม่บ้านเดินแม่บ้านหน่อย แม่บ้านหน่อย นี่เด็กปั้นนะ <laughs> โอเคครับ